ไปดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ดุมอันนี้ไว้บีบนะคะ
เรื่องของนโยบายปราบปรามยาเสพติดตามแนวชายแดน
กระดุมก็จับคู่นะคะ อันนี้ตรงนี้
วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร
ต้องคู่กับ ที่เจาะอันนึงนะคะ
เข้าไปร่วมประชุมคณะกรรมการอำนวยการขับเคลื่อน การป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคาม
สำหรับอันนี้ก็คือที่ติดกระดุมแป๊กเข้า
ที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคง
อันนี้ก็คือ
ในพื้นที่ชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน นี่คือชื่อคณะกรรมการนะครับ เรียกสั้นๆ คือคณะกรรมการปชดฮะ ท่านไปที่กองบัญชาการกองทัพบกครับ
อันนี้ที่แป๊กกดนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่านี่เป็นครั้งแรกของนายกรัฐมนตรีแพทองธาร
มันจะไม่เหมือนกันนะคะ นี่แป๊กกด
ที่เข้าไปในเขตของทหารบกครับ
แล้วก็เอาอันนี้นะคะ
ก่อนที่ท่านจะลงพื้นที่ที่จังหวัดนครสวรรค์ช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
ใส่ ตรงข้างล่างไอ้วงกลม
ภารกิจของคณะกรรมการปชดจะเน้นไปที่การแก้ไขปัญหา
ส่วนพวกมีแป๊กอะไรให้ใส่ตรงนี้นะคะ
ยาเสพติดอย่างเด็ดขาดและครบวงจร
แล้วก็
หลังการประชุมเสร็จสิ้น
มันจะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้แป๊กลง
ท่านนายกรัฐมนตรีออกมาให้สัมภาษณ์
อันนี้แป๊กเข้านะคะ
และบอกว่าได้มีการติดตามในหลากหลายเรื่อง
มันจะแบบพอเราติดมันก็จะติด
ปัญหายาเสพติด และการแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ติดกันงี้ ติด สองอันติดกัน
ขณะนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุด
แล้วก็
และผู้บัญชาการทุกเหล่าทัพก็ได้รายงานผลความคืบหน้า
อันนี้ก็คือหน้ามนะคะ ไว้ติดนะคะสองอันค่ะ
ซึ่งสามารถจับกุมผู้กระทำผิดได้มากขึ้น
นี่นะคะ
ที่ผ่านมาพบว่าราคายาบ้าเริ่มเพิ่มสูงขึ้น
นะคะ
สะท้อนว่า